นะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวรถที่เตรียมส่งลูกค้าเป็นตัวนี้เลย นี่ New Giga คันนี้ เดี๋ยว ผมมารีวิว กันดีกว่าครับ มาครับวันนี้มาเจอกับเฮียงเจริญยนต์นครปฐมเนาะอันนี้เป็นตัว New ISUZUGIGA เลยตัวนี้เดี๋ยว ลูกค้า เอาไปทำเป็นตัวของรถขนวัวเนาะแต่ลูกค้าคันนี้น่าจะเป็นขนควายแหละ เป็นแท่นเตี้ยเลยแล้วก็ยาวสุดตรงนี้เลยนี่ ยาวสุดตรงนี้เลยแล้วก็ตัวกระบะเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเอาไปต่อที่ช่างยุทธเลยนะเป็นตัวเนี้ยสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว12ล้อแท่นเตี้ยให้ดูตัว12ล้อแท่นเตี้ยเนี่ย จะเป็นเนี่ยดูเบอร์ยางเขาจะเป็น 19.5 นะ แล้วก็ตัวน็อตเขาจะเป็นแบบนี้ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับมาเป็น 6UZ 380 แรงม้าตัวนี้จะเป็นฝาโหนกเนาะพอดีไม่ได้เปิดหัวไว้ก็เลยเราอธิบายให้ฟังเนาะแล้วก็เป็นเจ็ตเกียร์ธรรมดา ตัวคัสซียาวสุดเลยในรถไทยเนี่ยจะมีน้อยมากที่คัสซีจะยาวเท่านี้เนาะแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยความยาวระดับเนี้ย เป็นความยาวที่ปกติของเขาเลยนะ ในความยาวประมาณ 11 เมตรปลายๆเนี่ย เป็นความยาวปกติของเขาเลย แล้วก็ที่พิเศษคันนี้มาเป็นแท่นแหนบนะ ผมใส่แท่นแหนบไปเป็นแท่นแหนบของแท่นเตี้ยไป จะมาเป็นแบบนี้นี่ แท่นแหนบของแท่นเตี้ยจะคล้ายๆล็อกเล็กเนอะถ้าใครเคยใช้รถพวกล็อกกี้พวกอะไรมาจะค่อนข้างคุ้นเคยกับตัวแท่นเพาโบกี้ที่เป็นแบบนี้ สำหรับตัวแท่นเตี้ยเนี่ยจะเป็น2เพลา มาเลย ในตัวแท่นเตี้ยเนี่ยมาเป็น2เพลามาเลยนะแล้วก็ไม่มีตัวที่เป็นเพลาเดียวเลยนะให้จำไว้เนาะตัวแท่นเตี้ยไม่มีรถเพลาเดียวมีแค่2เพลาอย่างเดียวนะ สำหรับตัวเบรกก็มาเป็นเบรกลมล้วนละไม่ใช่เบรก น้ำมันเบรกจิฟฟี่หรือเบรกอะไรละนะครับ นี่วนดูตัวรถรอบๆกันต่อ นี่ตรงนี้มีคนขับเขาที่จะมาขับไป แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าก็มาเป็นแหนบเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวหัวก็เป็นตัวใหม่เนาะถ้าเทียบกับ36เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะใหญ่กว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็ ในตัวกันชนเนี่ยกับกระจังหน้าเนี่ยก็จะคนละแบบกัน จะเป็นคนละแบบกันแล้วก็ไฟเนี่ยผมว่าคล้ายๆกันนะ ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้นี่ช่องตรงเนี้ยเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นรถญี่ปุ่น น่าจะมีประเทศเดียวแหละที่เขาเปิดช่องกระจกตรงนี้ไว้นะในรถไทยก็ไม่มีช่องตรงนี้นะเขาจะปิดเป็นเหล็กปิดไปเลยเนาะ แต่ที่พิเศษของตัว Isuzu เนี่ย มีที่ปัดน้ำฝนของกระจกด้วยนะ มีทั้งสองข้างนะเนี่ยจะเห็นที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันเนาะในส่วนของตัว ที่ปัดน้ำฝนตรงกระจกนะ สำหรับการยกหัวก็ยกไปตรงนี้เลยเป็นระบบไฟฟ้าละผมไม่จำไม่ได้ว่า36เหมือนกันไหมนะก็คือยกตรงนี้มาแล้วก็ยกนี่ลงก็จะมีเสียงแล้วก็กด ปุ่มตรงนี้เอาเนาะ ถ้าอยู่ในมุมเนี้ยก็คือยกลงเอาหัวลง แล้วก็กดปุ่มจนสุดแล้วก็ตบไอตัวกรเนี่ยเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ โดยรวม ภายนอกคันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อ นะครับวันนี้ก็มาต่อกับภายในกันต่อนี่ภายในของตัว306เอ้ยไม่ใช่สิ308ที่เป็น New Giga นะ เดี๋ยวจับมารีวิวกันต่อครับ นี่ครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนอะก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็คล้ายๆกับ36นะในส่วนของทางซ้ายเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่มันจะมาในตรงกลางเนี่ยแหละที่เป็นไฮไลท์ของตัว New Giga เนาะก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย เนี่ยจะมีส่วนเพิ่มเติมมาเนี่ยเขาจะเพิ่มตรงนี้มาเห็นไหมครับเนี่ยเพิ่มตรงนี้มาทั้งอันเลย เนี่ย ที่แตกต่างจากตัว306บ้านเรา อันนี้มีติดมิมามูริด้วยแต่ของญี่ปุ่นเนาะก็ไม่น่านำมาใช้กับบ้านเราได้นะครับ แล้วก็ตัวพวกปรับ พวกแอร์เนาะ พวกแอร์ต่างๆแล้วก็อันนี้พวกวิทยุ ที่ติดกับตัวรถมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี้พวกคำสั่งต่างๆที่ติดกับตัวรถมาแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้เพิ่มมาด้วย แล้วก็มีทั้งสองฝั่งนี่ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้เลยนี่ ก็จะมีคำสั่งต่างๆนะพวก Cruise Control อันนี้เป็น ตู้ปีกนกมาเขาจะมีปุ่มเอาไว้เปิดแต่อันนี้เราไม่ได้ใช้เนาะ นี่หน้าปัดเขาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแสงสีละเป็นสีเรียบร้อยเนาะแล้วก็ จะมีระบบต่างๆโชว์เนาะไมค์คันนี้ 800,000 กว่า ก็จะทันสมัยกว่าของตัว36ขึ้นมาอยู่เพราะตัว36เนี่ยหน้าปัดก็เป็นตัวนี้นะแต่พวกการแสดงผลเนี่ยอาจจะแตกต่างกันจาก ของตัวยูจิก้านะครับ แล้วก็ นี่เป็น7เกียร์ธรรมดานะหัวคันเกียร์เป็นแบบนี้เลย โดยที่เกียร์ถอยเนี่ยจะอยู่ซ้ายบนเนาะแล้วก็ไล่ไป1 2 3 4 5 6 7เนาะ ส่วนของเปิดไฟหลังคาเขาก็จะอยู่ตรงนี้นี่ เปิดไฟหลังคาก็จะติดไฟหลังคาก็จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ เป็นไฟสีส้มธรรมดา โอเคแล้วก็เบรกมือนี่เบรกมืออยู่ตรงนี้เป็นเบรกลมเหมือนรถปกติทั่วไป อันนี้มียันคู่มือนะคันนี้มียันคู่มือของตัวรถเลย เนี่ย มีสมุดมาพร้อม นี่ อะไรก็ไม่รู้ นี่ เป็นปึ้งเลยดูดิ นี่สมุดเป็นปึ้งเลย บางคันก็ไม่ได้ติดมา อันนี้เขาเบิก part อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยฮะเมม SD card 32 จิก Isuzu ก็ขายเหมือนกัน ที่เหลือก็ ไม่น่ามีอะไร คืออะไรไม่รู้ใครแปลตรงนี้ออกก็ ลองดูละกัน นี่แล้วก็อีกนิดนึงตัวพวงมาลัยก็มาเป็น multifunction เรียบร้อยนะ เริ่มต้นในรุ่นนี้เลยที่มี multifunction นะตัวจิก้าเก่าก็ยังไม่มีนะแล้วก็ในตัวนีโปเฟียเนี่ยก็มีบ้างละในตัวที่เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction มีคนก็เอาไปแปลงเหมือนกันนะเอาไปแปลง เป็นตัวของ ใส่กับพวกรถ FRR 36 ก็มีนะในพวงมาลัยแบบนี้สามารถใส่ด้วยกันได้เนาะ อ่ะโอเคก็ โดยรวมคันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรอชมคันนี้ที่บอกไปข้างต้นนะก็ไปต่อกับอู่ช่างยุทธนะ ไปต่อมาแบบเดี๋ยวกลับมาเนี่ยน่าจะจำกันไม่ได้เลยเพราะผมเคยทำรถวัวที่เป็นนิวจิก้าไปทันคันหนึ่งเหมือนกันก็มาขามาขากลับนี่ก็คนละเรื่องกันเลยเดี๋ยวไว้เขากลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจับมารีวิวกันอีกทีนึงเนาะก็ยังไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมขอบคุณครับ